เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เราจะทำไส้อั่วสมุนไพรนะคะ ก็ทำจาก ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่มีในครัวนี่แหละค่ะ วันนี้ก็น้ำพริกก็เราจะหนักเครื่องหน่อยก็คือ ข่านิดนึงตะไคร้เยอะๆนะคะ แล้วก็มีหอมกระเทียม เกลือนะคะ อันนี้คือสมุนไพรแล้วก็เครื่องปรุงแค่นั้นเอง ส่วนที่เป็นเนื้อของไส้อั่วก็คือ วันนี้จะมีโปรตีนนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นเราไม่รู้จะไปยึดอะไรเป็นโปรตีนของไส้อั่วนะ ก็โปรตีนแช่น้ำแล้วก็หั่นให้ละเอียด สับๆ แล้วก็ เอามาคลุกผสมกัน เสร็จแล้วก็ มีแป้งหมี่กึงนะคะหมี่กึงก็เป็นตัวเชื่อมทำให้ ก็เป็นกลูเตนของแป้งสาลีนั่นแหละ ก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อเรามาคลุกผสมรวมกันแล้วมันก็จะปั้นได้ พอปั้นเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็กะเอานะคะ นี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะไปห่อใบตองแบบนี้นะคะ ห่อแล้วเสร็จแล้วก็ ห่อให้มันแน่นแล้วก็ม้วนนะคะม้วน ให้มันเป็นแท่งๆก็คือมันสมมุติ ว่าเป็นไส้อั่วเนาะ พอนึ่งสุกแล้วก็ใช้เวลานึ่งประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมง ก็จะออกมาเป็นแท่ง แล้วก็กินได้เลย หรือถ้าใครต้องการจะให้มีรสชาติที่ ดีกว่านั้น หรือว่าชอบที่จะ มีไขมันบ้างนะคะ ก็เอาไปทอดค่ะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยมันจะมีใบมะกรูดด้วยนะคะ ข่าตะไคร้หอมกระเทียมและใบมะกรูด ประมาณนี้ค่ะ